กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องนิวก็พาพี่น้องมาเข้าสวนคือเก่าเนาะ ซึ่งตอนนี้เฮาก็มากลนมันได้มื้อที่สองเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ได้เต็มรถไถเมือเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หันมาค่อนข้างสวยแน่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะ เพาะกันเด้ พุ้นเนาะลุง พอน้องนิวไปกลนทางนั้นเนาะ พ่อก็อยู่นี่เลยลูก ลุงเพิ่นมากลนทาแต่เช้านี่ ป้าก็ผักตัวที่คนเมื่อวานนี้เนาะ ก็ได้หลายเติบละ ไปเบิ่งเนาะพี่น้อง โดย โดยจังได๋พ่อมา พ่อมากลนทางพี้พ่อเอ้ย ลูกถามหาพ่อ เอ้ย พ่อยังกลนเบิ่งจังได๋พ่อมาลูก จังได๋พ่อมา น้องนิวขนเครื่องลิ้นมาเต็มเนาะ ลุงมากลนได้จักเงาเลยลุง จะมาแต่เช้า
สามเงาเลย
สองสามเงาแล้วเพิ่นมากลนแต่เช้านี่
สามเงา
สาธุ แถวนี้บ่อนสามเงาบ่นี่ มาเนาะพี่น้อง มันเหมือนเงาละ 10 ปลายอันผู้บ่นี่ โดย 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 แป๊บเดียวลุง นี่เนาะพี่น้อง ป้า โอ้ แถวนี้หันบ่อนที่ว่างามสุดเลยได้นี่เนาะ บ่อนกอไผ่นี่ มื้อนี้สิได้กลนบ่อนงามอีกเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อไปก็ยังบ่แน่ใจ กกมันก็งามๆอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหัวส่ำนี้บ่ เนาะพี่น้อง
เอานี่เงานี่ นี่ก็เงาหนึ่ง อันนี้ก็กอง นี่ก็หนึ่ง สามเงา
สามเงา เราจะมากลนสี่คน ห้าคนทั้งน้องนิวคือเก่า <laughs> เวียกยังบ่เฮ็ด กินนมหมดสองกล่องแล้วบ่นิว ลูกนะ ขนมอีก
โอ้ บ่ซื้อเอ็มร้อยมากินมื้อนี้เนาะ
ไปซื้อเป๊ปซี่มา ฮอดไกลๆยังซื้อวะ เอากุ้ยซับเลยเด้อลูก
ฮะ โอ้ย นอนบ่หลับยาแล้ว ผู้ใดนอนบ่หลับก็บ่กินเหล้า
เพิ่นนอนบ่หลับได้คืนนี่ฮะ เพิ่นว่าเป็นนำกินเอ็มร้อยบ่วะ ลอยกลนใส่แม่ได้เด้อลูก กลนเป็นบ่ลูก อุ้ย อุ้ย หล่มเด้อลูก เอาขี้ดินขาวนี่ เออ ตักขี้ดินใส่ เออ ตักขี้ดินใส่ ออกก่อนให้เป็นวงอ้อม สังเกตเบิ่งเห็นหัวมันเลยพี่น้องนี่ นี่เนาะ กะลุกกะโหลยาวมาฮอดพี่เนาะ ตัวนี้บ่ยาวปานใด นี่เห็นแล้วหัวหนึ่ง <laughs> ได้หลายก็ไคอยู่ปีนี้ ตัวนี้อยู่เลิก เป็นทางนี้ก่อนเนาะ
ครับเด้อ
ซาไปเลย <laughs> เออ เงาที่สี่เนาะ เบิ่งเนาะ ลุงเพิ่นสิได้จักหัว มันได้ไวป้านี่ ประมาณ 10 ฮอดบ่ แต่ว่าเป็น มันบ่ยาวปานใดเนาะ โอ้ นี่ อันนี้ก็มีหัวเลยเด้นี่ นี่ โอ้ นิว กลนใส่แม่นี่เด้อ โอ้ย ลูกขุดบ่ได้ดอกลูก นี่ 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 ลูกกลนนี่ ลูกกลนนี่ กลนใส่แม่เด้อ
ได้
โอ้ย บ่ได้ซ้ำบ่ลูก โอ้ย บ่ได้ เบิ่งแม่ขุดอีกก่อน มันหนักบ่ลูก เออ อ้าว เน่าซ้ำหัวนี่ฮะเนาะ เน่าหลายเฮ้ย หัวแถวนี้ฮะ นี่ นิว แต่ว่าเน่า ป้า เบิ่งดู หัวหลายแต่ว่าเน่าจนอยากมืดเลยเนี่ย นี่เนาะนี่ แต่ว่าเหลืออยู่นี่ ก็สิไปอันนั้นเอาเนาะ เหลือเอาตัวใดมันยังก็เอาไว้ โอ้ แต่เสียดายเน่า มึงดูก่อนนี่สิเน่าบ่ บ่อ้อมลูก บ่อ้อม มันเปื้อน โอ้ แต่ว่ามันอยากเน่า เด้ เออ เน่าเนาะพี่น้องนี่ แล้วนี่เน่า เสียดายเลยนี่ มันเน่าเนาะ มันแหง่ มันแหง่ แต่ว่ามันเน่า นี่ นี่ก็เน่าอีกหัวหนึ่งนี่พี่น้อง โอ้ เสียดายเลย น้ำบ่หลายเนาะ เน่าหลายอีหลี นี่บ่เน่าเนาะ เน่าเนาะ เสียดายเด้ มันกำลังเริ่มเน่า อุ้ย ขี้กินนี่ ขี้จะเดือนเนาะ ป้าเนาะพี่น้อง คันมันบ่เน่านี่ ก้อนนี่ก็ได้หลายเติบนี่ โอ้ นี่ หัวกันเลยนะ เออ เขาปักถั่วบอล มาถ่าเบิ่งเหง้าที่สามเนาะพี่น้อง บัดนี้ เหง้านี้ยับๆ ออกมาแน่เลยเนาะ ก็น่าจะบ่เน่าปานใดติบ่ นี่ ซับเลยดิ ลุ้นเบิ่งนำเหง้าที่สามนี่เนาะ เป็นจังได๋นี่ ทางปลายอยากเน่าแล้วทางปลาย ตัวนี้สุดบ่เน่า ม้วนเนาะ นี่บ่เน่าเนาะ สุด โอ้ บักยาวๆ นี่ ป้า นิว นิว ยังบ่แล้วอยู่ ยังกลนบ่ได้ ไปหลิ้นอยู่ บัดนี้ไปหลิ้นอยู่ แม่กลนก่อน แม่กลนก่อน จักหน่อยจั่งมากลนเด้อ โดย ไปหลิ้นก่อน แม่กลนก่อน หลิ้นอยู่ ไปลูกไป มันแดด ไป โอ้ เออ นั่งนี่ นั่งนี่ ฉะนั้นนั่งนี่ เออ นั่งถ่า นั่ง เออ นั่งถ่าเด้อ นั่งถ่าเด้อ นั่งถ่ากลนมันเด้อ กลนมันเด้อ โอ้ นี่เนาะพี่น้อง สุดเท่านี้เนาะ นี่อ่ะ เปื้อนหมดแล้วเสื้อลูกค่ะ นี่ นิว ได้มาอีกแล้ว เย้ ตบมือชมเชย ยังอยู่ลูก ยังอยู่ แม่เก็บ แม่ขุดก่อน มัน เบิ่งแม่ มันยังบ่ได้ลูกตัวนี้ มันยังแน่นอีหลีเนาะ อ้าโธ่ ขุดยากอีหลีนี่ หัวนี่ก็มี บักลอยยับออกก่อน เป็นหยังลูก มึง แม่ขุดบ่ได้อย่างนั้นนี่ พอนี่ เออ เออ นี่ เออ ยังบ่ได้ซ้ำ เบิ่งอีแม่งัดเบิ่ง อ้าว <laughs> เย้ ป้า หลาย หลายหัวอยู่เด้ เบิ่งแม่นับ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ แต่ว่าหัวน้อย 17 นี่ หัวใหญ่อยู่นี่ลูก ไป เอาเถื่ออ่านก็ได้ลูก เอาเถื่ออ่านก็ได้ มันหนักค่ะ เออ โอ้ หมูมันอยู่พู้น หมูมันพี้ พี้ หมูมันพี้ พี้ พี้ หมูมันพี้ นะ เออ แม่นหั่นแหละ เออ เวียนในแพค่ะลูก เออ นั่นแหละ เออ แบกเอาหลายลูก เอาหน่อยเดียวก็พอ หน่อยเดียวก็พอลูก หนักค่ะ อ่ะ โอ้ย ได้กินขนมแล้วมื้อนี้ ให้มันคุ้มค่าขนมแม่เด้อ แม่ซื้อมาหมดหลายพันเลยได้มื้อนี้ค่ะ <laughs> เออ ไปไป โอ้ย เออ เสื้อนี่ซ้ำสิซัก ว้าโธ่ ขนมาให้มันหมดเด้อลูกเด้อ หมด เอารถดุดลูกขนมันบุญนี่ไป เออ พอลูก ก็บ่ค่อยดื้อปานใดเนาะมื้อนี้ ก็สบายแน่เด้อ เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง เอาเครื่องหลิ้นเอาหยังมาให้ ซื้อขนมซื้อนมมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็หลิ้นอยู่หั่นผู้เดียว พ่อกับแม่ก็ได้เฮ็ดเวียก ก็เมื่อวานนี้เฮากลนหั่นก็บ่ได้ค่อยเปื่อยปานใดเนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ พออยู่หั่นมันค่อนข้างสูงเนาะ มันเป็นบ่อนสุดแล้วเฮาเฮ็ดโพนใหญ่ขึ้นเนาะ แต่ว่าแถวนี้มันคู บ่อนน้ำแช่เนาะนี่ เปื่อย อยู่นี่มาก็ไคแน่แหละ เหงานั้นไป เหงานั้นไป แล้วก็เหงาตัวนั้นไปก็คือสิบ่ค่อยนั่นแหละเนาะ คือสิบ่เปื่อยแล้วเนาะ ยังอยู่เนาะ ทางนั้นยังหลายเหงาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวแม่น้องนิวสิกลนเนาะพี่น้อง แล้วก็จั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะว่ามื้อนี้สิได้หลายส่ำใด นี่กะเป็นอยู่เนาะ แต่ว่ามัน
นี่นะ คุ้มนึงนะ นี่ก็กกนึงนี่
เออ เหง้าหนึ่งป้าก็ได้หลายอยู่เด้นี่ แต่ว่าหัวมันบ่อยากยาวเนาะ แต่ว่าหัวมันบ่ยาวเนาะ
เออ คนละเหง้านี่
แถวนี้แฮงง่าใหญ่แฮงสิอันนั้น เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าแถวนี้มันสิได้เหง้าละจักหัว ป้าโธ่ สับบ่นี่
ไม่ได้สับ ไปสับเอาเดี๋ยวนี้
โอ้
เดี๋ยวสิสับเอาแต่เหง้ามันนี่
นี่เนาะพี่น้อง
เหง้ามันให้สับอีก
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 10 หัว 10 ปลายหัวเลยเด้นี่
ยังทันได้หมดนะ
ยังอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งเดียว โอ้ อยากให้มันได้แบบสิหมดคู่ซัวหมดคู่เหง้าเลย <laughs> เสียดได้บ่ เออ ยังอยู่ แสดงว่ามันยังหลายอยู่ค่ะ มันยังบ่ติ่ง บ่หายแนวนี้ก็ไคแน่ เออ มาเบิ่งเหง้านี่เนาะพี่น้อง รู้สึกแบบว่ามันน่าจะบ่เปื่อยแล้วเหง้านี่ เป็นไรหัวเลยให้เบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม
หอมหรือเปล่าฮะ
สีแดง
แม่นหัวแดงบ่นี่
สีแดงบ่ แดงแล้วส่วนหลายแถวนี้ แถวนี้เน่าหมดทุกคนค่ะ
มันก็เน่าแล้ว น้ำมันหยุดนะฮะ
เอ้า สับอีกแล้วเฮ้ย แต่ว่าดินแถวนี้มันกด มันอันนั้นเนาะ มันบ่แข็งคือทางว่า มันบ่แข็ง พ่อนิสากับแม่นิสากลน 2 มื้อแล้วก็ได้เข่งหนึ่งกับสามสอบพุ้น
ฮะ
อยู่บ้านนั่นแหละ เข่งหนึ่ง เข่งหนึ่ง บ่รู้สองเข่งวะ ว่าเข่งหนึ่ง
ของเข่งใหญ่เหรอวะ
สามสอบ เออ เข่งใหญ่หั่นแหละ
โอ้ย
สองคนกลนเด้
เน่านะมัน
เน่า
เออ หัว
หั่นเด้
หลายอยู่มันเน่านี่
เอามงกุฎหัวระเบิด
บ่ นี่มันอยากวิดมาแน่เลยเด้นี่ บ่เน่านี่
เหง้าน้ำวิดแล้วบัดนี้
วิดแล้วนี่ บ่ได้เน่า
เพราะน้ำมันต่ำอันนี้
สามเหง้านี่เน่าหมดนี่ อันนี้บ่ได้เน่านี่ เนาะ บ่ได้เน่า
ร่องนี่มันถืกโพนเลย
บ่นะ เหง้านี่บ่ได้เน่านี่ นี่บ่ได้เน่าเลยเนาะ หลายเติบเด้อพี่น้อง นี่ ปลา หลายหัวอยู่นี่
ใหญ่ ใหญ่นะได้มันเมื่อย
เฮ็ดเป็นกูใหญ่ มาฮอดนี่เริ่มเมื่อยแล้วแม่นบ่
ว่ามันจะเซาแล้วปลูกนะ แดดก็แดด
ตอนนี้ทางนี้ค่ะปลูกลินซื่อๆเนาะ ปลูกป่าปลูกถิ่มภาวะใด ถ้าเบิ่งมาทางตั้งใจเริ่มปลูกแล้วบิด <laughs> ทางพุ่นเนาะ พุ่น
ปลูกก่อนมันลื่นกันเป็นเดือนพุ่นน่ะ
นั่นแหละ ลื่นกันเป็นเดือนเลย หากอย่าแต่มันเน่า อย่าแต่มันตายนะ หากแต่ว่าทางนั้นน่ะคู่ใหญ่เนาะ เหง้านี่ปลูกในหัวโพนเนาะพี่น้อง ปลูกในเหง้าใหม่ บ่คิดว่าสิออก สิได้ ว่าเป็นหัวลาย รีบเอาออกมาเลยสองอัน หัวบ่ใหญ่เนาะ แต่ยาว โห พอที่
ดินโค้ง หัวนั้นมันเป็นหัวป้าตัวนี้
ดินมัน ดินมันอ่อนๆเนาะ เป็นหัวโพน
สามหัวซ้อนกัน มันข้างหาไม้ มันข้างหาไม้มันเป็น
ปลาเหง้าเดียว ยังอยู่ เหง้าเดียวได้นี่ อันนี้ก็คือกองละเหง้า กองละเหง้าเนาะพี่น้อง ที่ป้าเพิ่นกองไว้เนาะ แล้วแม่น้องนิวก็เก็บใส่นำแน่ แล้วก็มีกระสอบเด้ ในทางหน้าเจ้าก็มี ในซุม ในขุมภูมิมันฮะ ในภูมิมันฮะก็มี แล้วก็อยู่หั่นแน่เนาะ ก็คือจบไปเนาะพี่น้อง ตอนเช้า พักกินข้าวเที่ยงเนาะ ทางนั้นก็แม่นเด้ แม่นิวก็สิเก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาเมือเนาะบัดนี้ จนอยากซ้ำ จนอยากซ้ำอันนั้นมื้อวานนี้เนาะ ตอนแลงวานนี้เนาะ คือว่า
ซ้ำตอนแลงพุ้นเลย ขดน้อยเดียวหนึ่งมัน
บ่ บอกมันเป็นเนี่ย
มีห้อง 10 เงาได้ติดขอด
บ่
หก เจ็ด แปด เก้า ฮอดอยู่ละ 10 แหละ
ไปบัดนี้
เอ้า มาได้ละ
น้องนิว <laughs> เวลามาขวัดมัน
มาเด้อ มาเด้อ มา มาเด้อ ได้มันละ
บ่ขึ้นนะลูก แม่อุ้ม ไปขึ้นรถจักร โดย โดย ไป ต่อคาบแลงนะพี่น้อง ตอนนี้น้องนิวกะหลับอีกคือเก่า หลับเลยเนาะ มาเบิ่งเนาะว่าตอนแลงเฮาสิโกนบ่อนแบบบ่อนปลูกดินแข็งๆ เนาะพี่น้อง แบบจนว่าสิบ่ได้เลยเนาะแถวนี้นะ จนว่าปลูกกะบ่แล้วปะ <laughs> มันแข็งแฮงเนาะ ขุดบ่ได้ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะสิได้เดินทางกลับแล้วเนาะ สำหรับมื้อที่สอง คาบแลงแล้ว สำหรับตอนแลงมื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณเกือบหกสอบเนาะพี่น้อง รวมมื้อเช้านี่ก็ 10 ปลายสอบคือเก่า ส่ำกับมื้อวานนี้เนาะ เกือบตาย <laughs> ผู้ใดก็เมื่อยแฮงจะบ่ปากบ่ติ่งเนาะ บริเวณที่ขุดมื้อนี้ก็บ่ได้กว้างเนาะพี่น้อง นี่มีแต่ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้ซื่อๆ แต่ว่าถืกบ่อนมันเป็นเนาะ พี่น้องไปเบิ่งมันพันธุ์ระยองกับพันธุ์ห้วยบงที่พี่นกฝากมาให้เนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งในมื้ออื่นเนาะ ขึ้นรถไถ สำหรับคลิปนี้แม่นิวกะจบไว้ส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายนิว บ๊ายบายก่อนลูก